ไอ้อ้วน พี่บราวน์สวัสดีครับ สวัสดีครับเมซิลูครับ สวัสดีครับผม ไอ้อ้วนก็พาแม่ออกมาเดินนะคะ เพราะว่าแม่ก็เริ่มจะเป็น เอ่อ เจ๊อ้วนไปแล้วนะคะ <laughs> ไป มาไปเดินกัน ก็จะมีผู้คนเห็นไหม มีเพื่อนๆ เดินมากมายนะคะ ใช่ไหม โอ้โห มันน่ากลัวมากเลย พี่บาวบอก พี่เขาน่ากลัวมากเลย พันธุ์อะไรเอ่ย พันธุ์อะไรเอ่ย พี่เขาตัวใหญ่มาก ผมกลัว โอ้ย กลัวจัง ตื่นเต้นด้วย ตื่นเต้นด้วย ไหวไหมลูก อย่าไปใกล้พี่เขาลูก บ่าวก็นักเลงพอตัว ก็ต้องอยู่ใกล้ๆกันนะ อย่า ไม่เอาครับ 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 ไม่เอา ตื่นเต้น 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 เจอเพื่อนแล้วตื่นเต้น เจอเพื่อนแล้วตื่นเต้น โอ้ พี่เขาดุนะลูก พี่เขามันลุไอ้พันลุยมากเลยนะลูก อย่า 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 อย่าเป็นอย่างนั้นลูก <laughs> โอ้ย ผมไม่กลัวครับแม่ เออ ศึกตัวตัวเลย โอ้ย อ๋อ บ้าน บ้านตรงข้ามก็จะมี ก็จะมีสองตัว น่ารักน่ารักอยู่ในกรง แล้วก็จะทักทายกัน ไป สวัสดีสวัสดี อันนา อันนา ดูพี่เขา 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เข้าไปก่อนลูก พี่เข้าไปก่อน อ้าว สวัสดีค่ะพี่แวว โอ้ย จะไปเรียนค่ายทหารมาก็เป็นเหมือนเดิมบอกสิครับปั๊บ <laughs> ใช่ค่ะ เหมือนเดิมเพราะว่าเขาขี้ห่วงบ้านห่วงเจ้าของ เออ เห็นไหมป้าแววทักหนูอ่ะ ไป เราไปทางนี้ดีกว่า ไปทางนี้ แต่แรกเราว่าเราจะไปทางนู้น อ่ะ อ่ะ หนูจะดม ไปกินเมื่อคืนหนูใช่ไหมลูก ไม่ไปทางโน้นดีกว่าพี่เขา ไปเราต้องไปคนละทางหนูไปไปไปคนละทาง หืมไปเราไปชมเราไปชมเวิ้งน้ำ ไป ไปชมวิวแม่น้ำ เร็วไปเร็ว หนูพี่เขาไปทางนู้นละ จะมีหมาตัวใหญ่ๆนะคะ สีดำ พี่บ่าวก็ตื่นเต้นแม่ก็ตื่นเต้น หยุด <laughs> ของเราก็ดุของเขาก็ดุนะคะ แต่ไม่เผชิญดีกว่านะลูกนะ ไปดูไปดูแม่น้ำไปดูแม่น้ำ เน่เน่เน่ทางนี้ค่ะคุณชาย นี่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 พี่บ่าวเห็นอะไรครับอย่าตื่นเต้นอยู่นั่นแหละ นี่นี่นี่ อ่ะ โอ้โอ้ ไว้ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ยครับผมอ่ะผมอยากไปลอยน้ำครับแม่ ไม่เอาไม่สนใจผมอยากไปเจอพี่เขาโอ้พี่เขาเดินไปทางนู้นแล้วครับ พี่เขาเดินไปทางนู้นแล้วครับ ไปเราไปทางอื่นดีกว่า โอ้ยเห็นใจบ้างแม่ถ่ายวิดีโอพี่ว่าอย่าตื่นเต้นมาก โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ผมตื่นเต้นจุงเบย ผมตื่นเต้นจุงเบย ดูเพื่อนๆดิอันนั้น เห็นไหมคู่แฝดอ่ะนะทักทายคู่แฝดกันแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับมา อันเจไปทักทายสวัสดีครับ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะมาลูกไปโอ้เพื่อนทักทายหรือเพื่อนทักทาย อะไรไหม มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มันจะไปทางนู้นทางนี้ทางนี้ดีกว่าค่ะ อ๋อเพื่อนๆก็จะระงมกันทุกบ้านเลยค่ะบ้านเขาก็เหมือนกัน บ้านไอ้อ้วนก็เหมือนกัน ใครผ่านนะ อ้วนยอมที่ไหนล่ะ อ้วนยอมที่ไหนล่ะ ฮะ อ้วนไม่ยอมที่ไหนล่ะ เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ไปลูกไป ว้าวดูดิดูดิพี่บ่าว พี่บ่าวน้องทักกันลูกอุ้ยทำไมต้องตื่นเต้นอย่างนั้นล่ะ นะอ้วน อ้วน อ้วนดอกไม้เขานะอ้วนอ้วนดอกไม้เขานะ อ้วนฉี่ใส่เลย อ้วนกลับดีกว่าปะ ปะอ้วนกลับดีกว่า อ้วนกลับ ตีน้องเขาบ้องบ้องบ้องแบ้งกัน บ้องบ้องแบ้งแบ้ง อ้วนตื่นเต้นอ้วนตื่นเต้น อ้วนตื่นเต้นอ้วนขาไปลูกปะ อ้วนอ้วนกลับบ้านอ้วนกลับบ้าน ไปเลยเดี๋ยวแม่จะพาน้องเดินมั่ง ไปวิ่ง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 อ่ะวิ่ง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  วิ่ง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 ออกกำลังกายจะได้หายอ้วน วิ่ง โอ้ขอโทษนะครับขอโทษนะครับไปลูกไปไปวิ่ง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 โอ้ยทักทายอย่าคุยกันมั้งค่ะมานะวิ่งวิ่งวิ่งค่ะลูก ไอ้อ้วนพาชมนะครับ อ้วนครับอ้วนอย่าตื่นเต้นอ้วนจะตื่นเต้นปกตินะคะ เดี๋ยวจะพาเขาเดินช่วง อ่าเย็นๆกลางคืนมากกว่า ถ้าแบบ อากาศแบบไม่ดีมากๆนะก็จะไม่ออกเดิน จะออกเดินกลางคืนเพราะว่า มันจะไม่ว่าจะหมาบ้านไหนเขาก็นอนหมดละ ผู้คนก็นอนหมดละ นั่นแหละเป็นอิสระของพี่บ่าว อ้วน อ้วนผอมคราวนี้แหละหรือแม่ผอม โอเคกลับบ้านกันแล้วครับ เดี๋ยวเจอกัน